สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaowเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ขนมมะพร้าวนึ่งค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มทำในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำกะทิ น้ำมะพร้าว และเกลือป่นค่ะ ขยำให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วให้พักไว้ก่อนค่ะ แล้วมาทำในส่วนของแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมัน และแป้งเท้ายายม่อมค่ะ เอาส่วนผสมน้ำที่ผสมไว้มาเทใส่เลยค่ะ ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ และเติมส่วนผสมของน้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ นวดขยำให้แป้งจับเป็นก้อนเลยค่ะ พอแป้งจับเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ กวางจะใส่ส่วนผสมของน้ำตาลลงไปให้หมดเลยค่ะ นวดให้แป้งคลายตัวเลยนะคะ พอแป้งละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแบบนี้นะคะ กวางจะใส่มะพร้าวทึนทึกที่เราขูดไว้ลงไปเลยค่ะ และขยำให้เข้ากันกับแป้งเลยนะคะ ได้ประมาณนี้เลยนะคะ และกวางจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์แบบนี้ค่ะ เอาใส่ในลังถึงไว้ค่ะ และตักขนมมาใส่ให้เต็มถ้วยเลยค่ะ และจะใช้มะพร้าวอ่อนแต่งหน้าขนมด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตั้งซึ้งต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ พอน้ำเดือดเอาขนมยกขึ้นนึ่งเลยค่ะ กวางจะนึ่งที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ เอาขนมลงพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ พอขนมเย็นแล้วนะคะ จะแกะได้ร่อนๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูเนื้อขนมกันนะคะ อืม น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ขนมมะพร้าวนึ่งที่กวางทำในวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่เป๊ะมากค่ะ ทั้งหอมหวานมันอร่อย อยากให้ทุกคนได้ลองจัง ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube พี่กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย